ที่2นี้นะครับก็จะมีทั้งเรื่องของการเฝ้าระวังไฟป่าด้วยนะครับเรื่องของฟืนเรื่องของไฟในช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับมาเริ่มกันที่ข่าวต่อไปนะครับในเรื่องของการเกิดเหตุไฟไหม้บ้าน2ชั้นกลางเมืองเชียงรายครับซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ได้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการควบคุมไฟเอาไว้ได้ครับแต่ว่าตัวบ้านที่เกิดเหตุก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง เกิดเหตุไฟไหม้บ้านไม้2ชั้นที่บ้านเลขที่115หมู่17ชุมชนสันกลางตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับต้นเพลิงเนี่ยก็ได้ลุกไหม้มาตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้นที่ 2 ก็เกิดเปลวเพลิงและกลุ่มควันขนาดใหญ่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครเชียงรายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามปู่อินเชียงรายก็ได้เร่งเข้าระงับเหตุฉีดน้ำพร้อมกับรถดับเพลิงจำนวน3คันครับใช้เวลาประมาณ35นาทีจึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ซึ่งไฟเองก็สร้างความเสียหายในบริเวณชั้น 1 และชั้น 2 ทั้งหมดเลยครับ
จากการตรวจสอบค่ะ พบเป็นบ้านไม้สองชั้น มีผู้อยู่อาศัยเพียงคนเดียว เป็นชายอายุประมาณ 60 ปี ภายในบริเวณบ้านได้สร้างเป็นหอพักเก่า ซึ่งไม่มีผู้อาศัยแล้ว อีกทั้งบริเวณด้านข้าง เป็นหอพักที่มีผู้อาศัยอยู่จำนวน 10 ห้อง รวมถึงในพื้นที่เป็นชุมชนที่มีที่พักอาศัยค่อนข้างหนาแน่น และจากการสอบถามพบว่าชายเจ้าของบ้านได้จุดเทียนบริเวณภายในบ้าน ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้
ทางด้านนายวันชัยจงสุธามณีทางนายกเทศมนตรีนครเชียงรายครับก็ได้ลงพื้นที่ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติงานอยู่เพื่อที่จะตรวจสอบและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานซึ่งสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วครับไม่เกิดความเสียหายลามไปยังพื้นที่ข้างเคียงซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้เทศบาลนครเชียงรายนั้นเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่และปิดกั้นเพื่อสำรวจความเสียหายต่อไปด้วยครับ